3 2 1 go go
สวัสดีครับพบกับเกม Trine 2 Goblin Menace part ที่ 3 กับ chapter ที่ 2 อยู่กับพี่ Guardian นะครับ
ครับผม Guardian นะครับนี่ก็สำหรับน้องเบิ้มนะครับจอมหลุดนะครับหลุดที่หายไม่ปวด เมื่อไหร่มันจะเลิกหลุด
คอมเกียนครับ
หายยัง หายยัง
น่าจะหายแล้วครับ
มั่นใจวะ
ไม่มั่นใจ
เอาขึ้นไปอีนี่ มีเรื่องตลอด ไปเร็วไปเร็ว
ด่านสวยจุงเบย
จริงเหรอวะ
The Trine ran away.
มันสวยกว่าภาคแรกอ่ะ
มันบอกว่าให้เรา วิ่งหนี
Come back and take us to Margaret.
But we're still under its spell,
นี่เลยวะ
ไม่รู้ไม่รู้
นี่มังกรนะ
still glued together.
ไม่รู้ไม่รู้
Chin up! We'll find her!
เช็ดมือ
Poor Margaret.
ชิดอัพอะไรล่ะ
Horrors she must be enduring.
Holy shit Holy oh oh wow
เต็มเลย
ข้างบนไปข้างบนก่อน
เยโด
เอาเนี่ยไปตรงนี้ เดี๋ยวไปตรงปลายต่อไป
เดี๋ยว
ฉลาดอีกอันนึงโอ้โห
อุ๊ย อันเดียวเองแป๊บนึง ขึ้นกัน
เบิ้มแอบฉลาด
ทำไมอ่ะ
มาเดิน ไปสุดไปสุด
อันนี้ชมหรือประชดครับ
ฮะชมหน่อยครับเดินไปสุดเดิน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 
ชิป
ฉลาดเบิ้มโอ้ฉลาดมากๆไม่ต้องขึ้นมามึง
กำ อย่าเลยครับ เดี๋ยวคอมผมหลุดอีกนะครับ อย่าเสกอะไรเยอะเดี๋ยวคอมมันหลุดอีกนะครับ
จัดการเองเว้ย
ทำไมใจร้ายเงี้ยเฮ้ย
พยายามพยายาม
มาแล้ว
โดดมาเฮ้ย
โดด
level up level up แป๊บนึง level up up อะไรอ่ะมีอะไร up วะ อันสุดท้ายไม่ up ไม่ได้เลย skill level unlock level 3ถุยอะไรวะสะทุน
อู้
งั้นไม่ up skill ของ ของ นักดาบนั่นกูได้แล้วเอ้า up ได้แล้วอ๋อต้อง up level 3 2ตัววะ
อะไรอ่ะ skill สุดท้ายอ่ะ
skill สุดท้ายต้อง up ให้ถึง Level 3จำนวน2ตัวด้วยกัน แล้วจะ up level skill สุดท้าย skill สุดท้ายได้ Master Magic ทำอะไรได้วะ
ใช่ปะ
skill สุดท้ายอะไรอะ The Night Shield Stomach Gravity New Skill อะไร The Night to the Air ไม่รู้แม่งช่างแม่งไปเถอะ กูงง ถึงไหม
ไม่ถึงฮะ
โดดสิ
อุ๊ยตุ๊บ
โอ้ยควาย ไอ้ฟักแมว โดนไหม
อะไร อะไรนะฟักแมวอ่ะ
ฟักยิ่งรักกันนะไม่ใช่
กำ
เออฉลาดมาก mega clever ฉลาดที่เฮีย ไปเลยไปเลย
ฉลาดแบบพี่เฮีย
มันเจ้าจูออนหรอก
เฮ้ยมีข้างบนแบบ
เฮ้ย อะไรเหรอเฮ้ย
อู้ อุ้ยอะไรวะ
ชิบหายแล้วโอ้ไม่ใช่
แม่โจ๊กมาจากไหนวะเนี่ย
ยิงเดี๋ยววะยิงเดี๋ยววะ
ยังอยู่
อ้าจับปัดชัดชัดปัดชัดชัดชัดปัด
ดูเหมือนลูกกระสุนของผม ลูกธนูมันจะไม่ช่วยอะไรเลย
จริงเหรอวะจริงเหรอวะ มันก็ช่วยนะ
โอ้ โห
ไหวไหมเนี่ย
ชิบหายไวปองแล้ว
อุ้ยทำไมขึ้นไม่ได้เอาล่วงเหรอตอนนั้น
ผมเหยียบแล้วมันร่วงเลย
กำ
ต่อกองขึ้นมา
งั้นขอขึ้นไปก่อนโอ้โหหัวกระบาล เอ้า มันนี้ดิวะ กูจะขึ้น ไอ้ สัตว์
ลำบากเอา
ลำบากลำบนจริง เชิบเฮิบเฮิบแม่เออ อ๋อ
สไลด์ สไลด์นอน
ไอสัตว์ลื่น โอ้
เปลี่ยนไปกล่องเถอะ
เออวะไม่เบิ้มฉลาดจริง
วันนี้ฉลาดครับ
ฉลาดคอมแม่งกาก ไป ทีละอันทีละอัน
ปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เฮ้ยเจ้าของเอ้ยฉลาดมาก
บอกแล้ววันนี้กินแบนมา
อันนี้ก็ได้อันนี้รู้สึกจะไม่ได้นะ อุ้ย
หักทิมบอกว่า อุ้ยมันทิ่มมันเนี่ย
บังคับได้เออชื่อ เอาไปเลยโดดไปโดดไป
อูเช อัพอัพ อัพ โอเค
บังคับไปนู่นแล้วบังคับนู่นแล้ว คุณเออ
อู้ตกเกือบไป โอ้ข้างล่างดีวะ
เดี๋ยวก่อนพี่จะทำไอ้นี่พี่จะทำ ไปเก็บข้างล่างได้ เฮ้ยสั้นไป
ขอรักดาบก่อน
น่าจะได้แล้วมั้งไปเลย
ปุ๊บ โอเค
โอ้ย โอเค
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ช่วยละ อ้าวตบไป
มาไง
นี่แหละ ข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
เก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บไปเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ว่าแล้วมันต้องโอ้โห
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอ้ยเฮีย
อุ้ยมาอีกแล้วไส้เดือน
เอา
ไส้เดือนดินมาอีกแล้วอุ้ย
อะไรนัดไอ้เฮีย
พี่ไม้สู้คนเดียวแล้วกัน
ว่าจะมาเอา
โอ้โห
เอาสักปัดชัด
<laughs> สวัสดี
กูเทพ
It's got funny heads on them statues.
ตายเหรอ วะ
แน่นอน
มึงนี่ เมกาเคเวอร์มาก
A ray of searing hot sunlight.
กับกูปู
It must be focused through a glass lens or
เจ็บทีนะเจ็บที นะ
เจ็บ
something.
อุ้ย
อะไรวะ
ยังไงเอ้า
โซลาร์เซลล์
ส่องแสงให้ด้วย
Solar system
เบิ้ม
ครับอู้ตก
<laughs>
พี่ไมค์โคตรเกรียนนะครับ
รู้สึกว่านี่ไง ต้องไปส่องแสงตรงนั้นอะไอตรงเห็นปะตา งั้นนี่ได้ปะเฮ้ยนี่ไงนี่ก็ได้ไม่ต้องใช้โล่ก็ได้
ไหนอะ
นี่ไงส่องอยู่นี่ไง อุ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ได้วะ
บอกแล้วสวยกว่าภาคแรก
เดี๋ยวมันเร็วเกินมันเร็วเกิน
รอไป
โอเค
โอเค มาได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนส่องค้างไว้ก่อนส่องค้างไว้ก่อน โอ้โอ้ไม่ได้ต้องมาอยู่ตรงนี้ลืมไปกูก็ฉลาดจริงๆเลย ไปแล้ว
เดี๋ยว เยี่ยม
โอ้ยเดี๋ยวอะไร
อุ้ย
นั่นไงกูว่าแล้ว
ดักควาย
ฮัลโหลฮัลโหล อุ้ย ข้างล่างไปหนามใช่ไหม
ล่าง
จะได้ กันไว้ก่อนโอ้โหไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
ข้างล่างรู้สึกจะเป็น
มินอัน แต่ผมฉลาดครับ
มึงจะฉลาดทำไม ทีมแม่ง อ้าวชัดชัดชัด นั่นไง ตรงนี้มีพอดีเฮ้ยข้างบน เก็บได้ปะ
ปุ๊บ ไม่ถึง
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้นมันก็ต้องเอ้ยช่างแม่งเหอะ
อุ้ยอู้ตุ๊ตุ ตายเลย
วาย ตายเหมือนกัน
ต้องกล่องอะ
อุ้ย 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 อุ้ย
What the fuck เกิดอะไรขึ้น ปุ๊บ โอเค
อย่าเพิ่งล่วงเออนั่นแหละ เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนมีอะไรอีกปะวะ
อู้นั่นไงลูกใหญ่
มีลูกใหญ่ด้วยเหรอ
มี
ขึ้นไปขึ้นไป
ปึ๊บ
ถึงปะวะ
ไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่อีกอันหนึ่ง
ไกลปะ ไม่เห็นวะ โอ้ยไม่ไกลมากนี่วะโอเคเยี่ยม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  โอ้เย้
เชเช เดี๋ยวลูกนั้นน่ะ
เอาเหรอ
ช่าง
ลูกนั้นก็ได้อยู่นะ เอา
เอาไง
ไปดิ ไปยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนเออเดี๋ยวทางกล่องขึ้นไป ถึงแล้วแหละ
ปุ๊บ
<laughs> กูเตรียมทางให้มึงแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
โปรยด้วยกลีบกุหลาบ
แบง อ๋อชัดอุ้ยอุ้ย
ปริง น้ำแน่เลยใช่ไหม
The hero's attention was drawn to the
ไม่ใช่
ใช่วะ
mural in the back of the room.
อียิปต์
Who's this here?
เฮ้ยอะไรวะ
Goblins seem to have taken a fancy to it.
นั่นไงนั่นไงไอชิบ หาย
Some kind of goblin god?
โอ้โห หนุมาน
เดี๋ยว
Could be.
อะไรอะ
หนุมานเลยสัตว์
Charge!
มันบอกให้กู
โอ้โหตัวเบลเริ่ม
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
<laughs>
คนลุกคนลุกคนลุกไอ้ สัตว์ เย้
โอ้โห
โอ้ย
ฮะตายง่ายจังวะ
มาอีกไม่ต้องห่วง
เอามาอีก
มันเหมือนมันไม่ตาย
หนุมานเหรอฮะ
หนุมานเลยล่ะโอ้ยโดนเต็ม ซัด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 
โอ้
เออ
คุณไหมครับ
อะไรวะ หนุมานหนุมาน
หนุมาน โอ้ยดูใช่เว้ย
ยาปัง กูเทพบอกแล้วไงกูเทพ
ยังมันนะครับ ข้างบนน่ะพี่ไม้ โอ้โห
ไม่ใช่ฉันเห็นทางขวาก็มีไปทางซ้ายก่อนไหม ก่อนนะ ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงอันนี้ลงมา โอเค มาทางซ้ายมันก็มีทางไปไงลองไปทางซ้ายดูก่อน
มีเหรอ
มีทางไปเหมือนกัน
อ๋อ
Amadeus entered the tomb.
อะไรวะ
อู้เพียบเลย
The stench of dust and decay attacked him almost as viciously
ข้างบนคืออะไร
as one of the terrible goblin mummies. He was now a man of conflicting actions, for on the one hand he wanted to find a good hiding place such as this cave,
อะไรไม่รู้ อาจจะเป็น วงจรอะไรบางอย่าง
but on the other hand
มันมองเรา
he knew Margaret was waiting for him.
มันมองตามเรา
ไปไงวะ
ไม่ต้องนี่นักเวทก็ดึงได้ไปดิ อุ้ยอุ้ย
อู้
อุ้ยเดี๋ยวเย็บแบงโอ้เยี่ยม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 
เอาแล้วไปไง โอ้ตุส สบาย อุ้ยมีทาง
ขึ้นไปบนขึ้นไปบนได้ปะ
อุ้ยโซ่
ตายเหรอวะ
ตาย
ไอ้ฟัก
ฟักแมวแล้ว
ชิบหายละเดี๋ยวก่อนนะ ขอไปก่อนแล้วกัน2 3โอ้โห
เอาใหม่เลยครับ เอาใหม่เลยครับ
โอ้ยเกียนี่ตายเลยเหรอวะ
เอาใหม่
อะไรเบิ้ม อยู่ไหนเนี่ย
โอ้จุดมันอยู่ไหนวะ อ๋อตรงนี้ไม่เป็นไรผ่านมาแล้วโอเค
โอเค
ไปยังไง
ก่อนนั้นไว้ก่อนนั้นก่อนไอ้รถเข็นเนี่ย ต้องงี้ เดี๋ยวก่อนขึ้นได้ไหม
อู้ทุย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออเดินเดินเดินมาเดินนิ่ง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 
โอเค
เยี่ยม
ไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ปุ๊บ
เออไปโน้น เยี่ยม
แล้วข้างล่าง
ข้างล่างมีอะไรวะ
อ่านสองลูกกันเอง
เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเหี้ย มีงี้ด้วยเหรอ เยสมีงี้ด้วย มันไม่ปุ่มเว้ยเพิ่มทาง
ว้าว
เอากำ ก่อนนะ
สักครู่นะสักครู่
ได้แล้ว ไม่ ไปไหนเฮ้ย ชิบหายโอ้ ไอ้เบิ้ม ไอ้ฟัก
เอาหอยหลอดตายอ่ะ
ฮะ
พี่ตายเนี่ย
โอ้
เอา
ไปทางขวาเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยกระโดดไปกระโดดมาตายห่าหมดเลย โอเค ยังไงเนี่ย อ่าฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
มันไม่ใช่แล้วนาย
น่ากลัว
กระจกอยู่ด้านนี้กระจกอยู่ด้านนี้กระจกอยู่ด้านนี้ อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้เอ้ย โอเค สมาธิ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 
จะได้ขึ้นไปไงวะ
สมาธิก่อนใจเย็นนี่ มาแล้วมาแล้ว กูต้องค้างไว้ไหมเนี่ย ต้องใช่ไหมโอ้ อุ้ยอุ้ย โอ้
นี่
เต็มหน้าเลยสัตว์
ช่วยแล้วผมไม่ช่วยแล้ว
ช่วยหาอะไรวะ
เอากูผิดทางอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ไม่ขึ้นก็ได้ก่อนนะเว็บอัพพอดี
ไปทางไหนวะ
ต้องอัพอยู่แล้ว อะไร
ทางซ้ายมันมีจุด save อะพี่
ก็ต้องขึ้นอย่างนั้นแหละ
กรัม
โอเค ทางซ้ายใช่ไหมยังไงวะ
เห็นนะ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรวะ ฮะ
อุ้ย เมื่อกี้กูทำอะไรวะ ดันเปิดประตูไม่รู้งง อันนี้ก่อนนะ ไปได้ปะ
โอ้โห
ไปไม่ได้เหรอ
อุ้ย
ชิบหาย
โอ้สุด
<laughs> โอเค
ไปทางไหนวันนี้ กรัม
ลงเหมือนเอาฉลาด ขึ้นมา จริงๆมีอะไรครับ
เยี่ยม
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
มาแวว
ก่อนนะ วีบ แบง เนี่ยมันจะเปิดทาง
แป๊บเดียวเอง
แล้วมันผ่านยังไงวะ
ต้องไปด้านซ้ายอะผมว่า
มันต้องไปด้านซ้ายอยู่แล้วแหละแต่ว่า เราต้องเข้าไปกดอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นไง
เอ้าแล้วมันหักงอ ครูงง
งงเลยครับตรงนี้
เข้าไม่ได้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะไหนลองเข้าไปใหม่ดิ
ค้าง
ก่อนนะ เออว่ะ ต้องเปิดอย่างเงี้ยแล้วเราต้องรีบไป
อู้ไวไปไหมครับ โคตรไวอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่นี้ไปก่อน ทำให้มันเป็นถาวรก่อน
อ๋อ ให้โดนปุ่มแดงอะนะ
เออให้มันโดนถาวรไปเลย นี่ไง เห็นไหม เมกาเคเวอร์
ตบมือ
เอ้ย ไปเดินชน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  เดินชนฝั่ง เออ
ไม่เยอะ แล้วกับผมไปไงครับ ทุกอย่างดับ
ฮะ
ดับ ดับหมด
ทุกอย่างเหรอ ยืนตรงนั้นดิยืนตรงนั้นดิ ยืนให้มันลงมาสิ
มันไม่ลงว่ะ
ทำไมมันไม่ลงล่ะ
น้ำหนักลด
งั้นเดี๋ยวไปก่อนคงว้ามามั้ง
ไปได้ไหมนะ
อุ้ย สัตว์
โอเคโชคดี รอวาร์ปนะ
ทำไมปลดไม่ได้ มันนี่ก่อนใจเย็นใจเย็น แบงไม่เป็นไรด้วย อุ้ยอุ้ยเย้ ว้าว เออ แม่ อยู่คนเดียวนี่มันอุ้ยสัตว์
นั่นไงครับ เจออะไร
กับดัก กับดักกับดัก
ไส้เดือนนะ
ฮะ
ไส้เดือนพ่นพิษนะ
ไม่ใช่ เป็นตัวสับ
อ๋อ
เฮ้ยวาร์ปมายังวะ ไม่วาร์ปอีกเหรอ
มันไม่วาร์ปอะ สงสัยต้องไปอีกจุดเซฟหนึ่ง
โอ้โห อันลักไหมเปล่า
Guardian สู้สู้
มันไม่ง่ายเลย
Guardian จะตายแล้ว เฮ้ยไปไงวะ
โอ้มันไม่ใช่ง่ายๆเลยครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองไปช่วยดู ร่างไงกูตาย <laughs> ลงมาเลยลงไปข้างล่าง
สวัสดีภาพ
ลงไปข้างล่างมาตัวก่อน
เราต้องเริ่มกันใหม่นะ
แล้วทำไมมันไม่ลงมาวะ
I don't know สงสัยมันต้องไปพรึบพร้อมกันสองคนมั้ง
บังคับได้นี่วะ
ได้สีแดงนั่นคืออะไร
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อน ขึ้นไปขึ้นไป
อ๋อ เยิบ ออกหัวไปทางเอา
แกไปดันปุ่ม แล้วมันจะพอดีเว้ยมันจะพอดี เห็นป่ะมันจะเปิดมันจะมีช่วงนึงที่แบบเปิดอะแงบอะมันจะโดดทันพอดี
ทำไมผมโดดไม่ทัน อุ้ยมันทันเว้ย
เห็นป่ะหมดทันพอดี
แล้วพี่มาไงอะ
ฮะ ไปมึงเด้ โอ้ยสัตว์ ใจเย็นใจเย็น กำลังต้องใช้เวลารีบเร่งด่วน
สัตว์
อาชับ หมดแล้วกูเทพ
เริ่มกันใหม่ อ๋อเยสรู้ละ พี่ก็ต้องรีบสินะ ปุ๊บ
นั่นไง
เยี่ยม
ระวังระวังตรงนี้มี <laughs> จิ้ม
อะไรอะ
ไปทางขวา ระวังระวังไอ้ตรงเนี้ยอย่าเหยียบปุ่มอย่าเหยียบ
อู้จูชูชู
ปุ่มตาตรงเนี้ยแหละกูบอกแล้ว
อู้ตูตู
อย่าไปเหยียบตรงเนี้ยมันจะเป็นปุ่มอยู่เห็นปะ
อย่า โอเค ตีนมาก
แต่ตรงนี้ รู้สึกปริศนา
Lord of the Ring โอ้โห มันอลังการขึ้นเยอะเลยอะ
อลังการ ไปทางขวาสิเว้ย
กำ อุตส่าห์ชื่นชม
จะฟันทั้งหลายนะ
โอ้โห
เฮียแล้วเฮียแล้ว
<laughs> เราคือความหวังครับ
ความหวังหมู่บ้านเฮ้ยตรงนั้นจุด save
เราจะสู้จนตัวตายครับ
โอ้ย ระวัง โลมีกันดิวะ
<laughs>
เฮีย
ผมขึ้นไม่ได้
โลเลอร์ เฮ้ยมาจุด save พอดีเลย
นี่ไงมาตรงนี้เลยเว้ย พี่เอาดาบดิ
ฮะ ตอนนี้ชนแม่งเลยสัตว์
อู้
ตายซะ Fuck you
มีดาบไฟอ่ะ
Come on bang
สะใจ เมื่อเล่น God of War
God of War ตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมตายครับ ไปจุดเซฟให้ผมก่อน
นักเวทก็มีไม่เกิดมาก่อนวะ ขึ้นไปหำ
ผมไม่เล็กนะครับ
หำมึงอะเล็ก ฮัลโหล โอ้เชิบเฮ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 ิบ
โอ้ย ตก
โดดเข้าไปดีวะโดดไปดีวะ ไปไหนอีก
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย ข้างล่างมันมีอ่ะ
มีอะไร
มีนั่น ลงไปได้ไหม รู้สึกมันจะ อุ้ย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  ตัวดีก่อน
เฮ้ย ห้อยอยู่วะ
ปุ๊บปุ๊บ
เก็บอีกอันนึงให้ได้ skill เพิ่ม skill เพิ่ม skill ท่องไว้เยี่ยมแล้วก็ตรงไปตายซะ
รู้สึกข้างล่างมันจะ อุ้ย มีทาง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีเลย เราอย่า
มีอะไรไหมอุ้ยเนี่ย
ในเมื่อเขาไม่ช่วยเรา เราก็ไม่งอนะครับ
ไปดิ
อุ้ย แทงด้วย ทารุณ
โอ้เชื่อพ่อพ่อโอ้ อุ้ยทำไมเสียงเพลงเป็นไง ฮัลโหล
มันต้องมีศัตรูมาแน่นอนครับ
นั่นไงกูเห็นอะไรบางอย่าง
อู้หุย
ตัวอะไร
ปูผัดผงกะหรี่ เอ้ยไม่ใช่ เอาแมงปอง
แมงป่องเลยเหรอเอาไปแดงเอาไม่เป็นไรเลย
ปอง
ชื่ออะไร
ปอง
กัดโอ้ยเหี้ย
ตุ๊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  มึงเอ้ย
มา
กาก
ยิงดิวะต้องยิงแล้วแหละ
เอามากันผมอ่ะ
ฮะ ลองดิลองดิ
บวกแม่งเลย
บวกเลยวะสัตว์อุ้ยโอ้โห
ไม่มี damage
จะบวกเหรอครับ
กำ ทีนี้ไปไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะฆ่าไงเนี่ย
ต้องล่ออะไรเหมือนไอ้งู part ที่แล้วบอก
น่าจะลองดู อุ้ยโอเค
นั่นไง ปุ๊บตุ๊ด
วันนี้
เฮ้ย
ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ
ถึง iPad
นั่นไง
นี่
ติด
Oh,
นั่น
just when we were getting
ติดแล้ว
ควาย
started.
ไปเถอะ
โคตรควาย
ยิงดิยิงดิยิงดิยิงยิงยิงตูดมันยิงตูดมันยิงตูดมัน
<laughs>
ตูดมันยิงตูดมัน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เย่ เก็บได้ไหมอะ
โอ้โคตรสูงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะต้องต่อไปแล้วก็โดดซ้ำอีกทีหนึ่ง ขึ้นไป
อุ้ยสุด
ข้างบนมีอะไรอีกปะ
ไม่ถึง ก้อนใหญ่บัลเลอร์บัลล่า
โอเคขึ้นมา
ไม่ถึง
นั้นต่ออีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวไปอีกดอกหนึ่ง โอเคนั่นแหละไป ไอ้ฟัก เอา เดินขึ้น
โอเค
อย่าพึ่ง โอเค
ไม่ถึงฮะ หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ๊ยเยอะเยอะเยอะ
อยู่กัน อันเล็กพอมันจะได้สะดวกหน่อย เย้
เย็ด
กู
อันใหญ่นี่5 อัน
สัตว์ ทำแม่ง ทำแม่งทำแม่ง ไปเถอะไปเถอะหนีเถอะ